สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะมาพูดถึง prefix และ suffix กันนะครับ เรามาเข้าใจหลักการง่ายๆของมันกันก่อนเลยดีกว่าครับ มันคือส่วนเติมเต็มที่เข้ามาผสมในคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจากเดิม ยกตัวอย่างเช่นคำว่า disrespectful คำนี้เนี่ยมีทั้ง prefix และ suffix เป็นส่วนประกอบเลยนะครับ คำเดิมของมันคือ respect ที่แปลว่าเคารพนับถือ ถ้าเติม prefix เข้าไปก็จะเป็น disrespect ที่แปลว่าไม่เคารพนับถือ นี่ไงครับ ความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว ถ้าเราเติม suffix เข้าไปต่อก็จะเป็น disrespectful ที่แปลว่าความไม่เคารพนับถือนั่นเอง ถ้ายากไปเรามายกตัวอย่างง่ายๆกันดีกว่าครับ prefix คำว่า possible ที่แปลว่าเป็นไปได้ ถ้าเติม prefix ก็จะกลายเป็น impossible ที่แปลว่าเป็นไปไม่ได้ suffix ก็เช่นกันครับ คำว่า hope ถ้าเติม suffix ก็จะเป็น hopeless ที่แปลว่าไร้ความหวังนั่นเอง เกริ่นมานานแล้วเราเข้าไปดูบทเรียนกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
ก่อนที่เราจะดูในแต่ละตัวนะครับ เรามาดูเรื่อง position กันก่อน โดย position นี้ก็คือตำแหน่งการวางของแต่ละตัวนะครับ โดย prefix นั้นจะวางอยู่ด้านหน้าของคำ และ suffix นั้นจะวางอยู่ด้านหลังของคำนะครับ เรามาเริ่มกันที่ prefix กันก่อนเลยนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่า prefix นั้นน่ะเติมที่ด้านหน้าของคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปนะครับ โดยที่ความหมายนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปได้ใน 4 แบบครับ แบบที่ 1 คือเป็นความหมายตรงกันข้ามทำให้ความหมายนั้นเป็นเชิงปฏิเสธไปครับ เช่นการใส่ im in un dis ที่ด้านหน้าของคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปครับ อย่างที่ 2 คือความหมายเกี่ยวกับสถานที่ตำแหน่ง เช่นการใส่ super sub inter ที่ด้านหน้าของคำนะครับ อย่างที่ 3 คือความหมายเกี่ยวกับเวลา เช่น pre fore post สมมุติถ้าใส่ pre เนี่ยจะเป็นแบบเกี่ยวกับก่อนเวลานะครับ ก่อนในความหมายเชิงเวลานะครับ post ก็คือหลังก็คือความหมายในเชิงเวลาเช่นกันครับ ความหมายเกี่ยวกับจำนวนนะครับ อย่างที่ 4 เช่นการใส่ mono bi tri multi ด้านหน้าของคำนะครับทำให้ความหมายนั้นบอกจำนวนได้ครับ เรามาดูตัวอย่างของ prefix กันนะครับ prefix แรกเนี่ยที่เราจะมาดูคือ in in เนี่ยเมื่อใส่หน้าคำแล้วทำให้ความหมายของคำนั้นกลายเป็นเชิงปฏิเสธไปนะครับ หรือเชิงตรงกันข้าม หากเราใส่ in หน้า correct เนี่ยกลายเป็น incorrect ทำให้ความหมายเป็นเชิงตรงกันข้ามไปนะครับ กลายเป็นไม่ถูกต้องจากความหมายเดิมที่เป็น correct ก็คือถูกนะครับ This is incorrect answer ก็คือเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องนะครับ แปลเป็นไทย อย่างที่ 2 คือ sub sub เนี่ยเป็นความหมายที่เกี่ยวกับบอกตำแหน่งนะครับ ถ้าเอาไปใส่หน้าคำว่า culture แบบคำว่าวัฒนธรรมนะครับกลายเป็น subculture เมื่อใส่แล้วเนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบอธิบายว่าเป็นวัฒนธรรมย่อยนะครับ วัฒนธรรมเล็ก There is a lot of subculture in the world นะครับ ก็คือเหมือนมีวัฒนธรรมย่อยเยอะมากในโลกนะครับ อย่างที่ 3 คือ pre pre ก็คือการบอกเวลานะครับ บอกตำแหน่งของเวลา เมื่อเราใส่คำว่า pre เนี่ยหน้าคำว่า order คำซื้อหรือว่าคำสั่งซื้อเนี่ย เหมือนกับเป็นแบบคำสั่งซื้อล่วงหน้าคำสั่งซื้อก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ We can pre-order before it available นะครับ ก็คือเหมือนซื้อก่อนที่มันจะให้ซื้ออะไรอย่างนี้ Bi ก็คือเป็นบอกกับจำนวนนะครับ bi แปลว่า 2 cycle cycle เนี่ยก็เหมือนแบบวงกลมนะครับ bicycle ก็คือ 2 วงกลม อีกความหมายหนึ่งของคำว่า bicycle เนี่ยก็คือจักรยานนะครับ ก็กลายเป็นว่า the bicycle have two wheel นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่อง suffix นะครับ suffix คือส่วนที่เอาวางไว้ด้านหลังคำศัพท์ทำให้ความหมายชัดเจนขึ้น และทำให้หน้าที่ของคำเปลี่ยนไป จะแบ่งออกเป็น 4 แบบนะครับ 1 คือ noun suffix ซึ่งเป็น suffix ที่เป็นคำนาม จะมีคำว่า ee er or ness sion tion ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในด้านหลังคำนะครับ กับ adjective suffix เป็น suffix ที่เป็น คำคุณศัพท์ ก็จะมีคำว่า able full large ly แล้วก็ ous ครับ อันที่ 3 คือ verb suffix ก็จะเป็น suffix ที่เป็นคำกริยา ก็จะมีคำว่า ate en isy ise ize ครับ ส่วนเป็นส่วนใหญ่ อันสุดท้ายคือ adverb suffix จะเป็น suffix ที่เป็นคำกริยาวิเศษ ก็จะมีคำลงท้ายว่า ly ward แล้วก็ wise ครับ เราจะมายกตัวอย่างคำว่า move นะครับ move เนี่ยเป็นคำว่า move เป็นคำว่าการเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อเติมคำว่า ment เข้าไปจะกลายเป็นคำว่า movement ที่แปลว่าการเคลื่อนที่ เช่นประโยค He is awkward in his movements เขาอึดอัดในการเคลื่อนไหวของเขา หรือคำว่า use ที่แปลว่าใช้ เมื่อเติมคำว่า ful จะกลายเป็นคำว่า useful ซึ่งแปลว่ามีประโยชน์ ประโยคเช่น Iron is a useful metal เหล็กเป็นโลหะที่มีประโยชน์ แล้วก็คำว่า quick เมื่อเติม en เข้าไปจะกลายเป็นคำว่า quickest ประโยคเช่นคำว่า my heart quickest หัวใจของฉันเต้นแรง คำสุดท้ายที่เอามายกตัวอย่างนะครับ คือคำว่า easy เมื่อเติมคำว่า ly จะกลายเป็นคำว่า easily ประโยคเช่น she won't give up easily เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ สวัสดีครับ